รีวิวการ
ชีวิตหลังแต่งงาน
ชีวิตหลังแต่ง
Happy ค่ะมีความสุขจริงๆก็อย่างที่เห็น
เออ แต่ชีวิตไม่เคยหยุดเลยบินไปบินมาตลอด
ชีวิตจริง ทำใช่นี่คือปีเนี้ยบินกลับ หกรอบแล้วมั้งคะ
อืม
ใช่
นี่ยังไม่ครึ่งปีเลยนะ
ใช่
ยังแบบแบบพอจะไปก็กลับมากลับมาถ่ายโฆษณากลับมาทีก็ถ่ายสองสามตัวกลับมาทีถ่ายสองตัว
อืม
สะสมไปสะสมมามันก็
โอ้
เยอะ
มีอารมณ์ไหมว่าทำไมฉันต้องแบบเหนื่อยขนาดนี้ด้วย
เหนื่อยขนาดนี้
ก็เลือกแล้วว่าแบบจะ split เวลาเนาะก็ต้องทำใจแล้วตอนนี้ก็เริ่มทำบ้านที่ แอล เอ แล้วด้วย
อืม
เริ่มทุบสร้างใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ต้องไปไปมาดูงานด้วยแล้วก็ทำงานที่นู่นตอนนี้ก็กลับมาถ่ายงานที่นี่มันก็เลยบินไม่อยู่เลยปีเนี้ย
อย่างงานที่นู่นมันเป็นงานยังไงบ้าง
เออ
<coughs> ก็มีงาน cast แล้วก็ มีโปรเจกต์หนังซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะที่ต้องทำอยู่
สามีไม่หยุดไม่บอกว่าหยุดบ้างไหม
สามีก็ทำงานหนักมาก
เออ
แกก็เพิ่งไปดูไบไปอินเดีย
ค่ะ
บินไปบินมาเขาบินเยอะกว่าปูอีกอะก็ต่างคนต่างบินชินแล้ว
อืม เออ
แปลว่าช่วงห้าเดือนที่ผ่านมาก็คือแทบจะเจอกัน
แทบจะเจอ
เจอกันเจอกันแบบทุกสองสามอาทิตย์ก็จะบินไปเจอกันสักที่หนึ่งอะไรเงี้
อ่า
อ่าอ่า
ย แต่เราคบกันมาตอนแรกก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยเป็นคู่ที่ ทำแบบอินกับงานอะ
เป็นคนที่งานยุ่งเนาะ
ใช่แต่เราก็เราก็รู้สึกว่าเราเราแต่งงานนะเขาก็ เราบุกก็พูดตลอดว่าผู้หญิงต้องทำงาน
อืม
อืม
เพราะมันคือตัวตนเรา
เออ
ถ้าหยุดทำงานแบบ ไม่ทำอะไรไม่ช่วยเขาทำงานเหมือนที่ปูก็พูดเขาตลอดว่าเขาพูดกับปูเวลาปูล้มอ่ะ
อืม
เขาก็จะช่วยรับปูแต่ปูบอกว่าแล้วถ้าเราล้มล่ะใครจะรับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นปูต้องทำงานด้วย
นี่ทำงานเยอะมีเวลาไปได้หวานแหววกันบ้างไหมบ้างปะ
จริงๆเราไม่ใช่คู่หวานแหววกันตั้งแต่แรก
<laughs>
เขาไม่ใช่สายโรแมนติกอ่ะเขาไม่จะเป็นสายแบบจริงจังนิดนึงแต่เราเวลาเรามีเวลาด้วยกันก็เป็นเวลาที่มีคุณภาพแล้วเราไม่ค่อยทะเลาะกัน
เออ อืมอืม
แบบเขาผู้ใหญ่มากแล้วอะก็ไม่มีแบบไม่มีกระนุ้งกระนิ้งแบบทำอะไรไม่ค่อยมีอารมณ์ขี้หึงไม่มีอะไรเลยอะ
อืม
แต่
เออ
อืม
ทั้งทางทั้งทางปูทั้งทางเขาโอเคใช่ไหมกับแบบอย่างเงี้ย
เรา happy มากอย่างเงี้ยปูว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ยังมีแรงทำอยู่
อืม
แล้วปูก็มองว่ามันน้องบางคนจะบอกว่าเอ๊ะแต่คู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ปูก็เห็นคู่บางคนอยู่ด้วยกันทุกวันก็ทะเลาะกัน มันก็แล้วแต่คู่เนาะบางคู่อยู่ด้วยกันแบบนี้ตั้งต่างคนต่างทำงาน ปูเชื่อว่าถ้าปูหยุดทำงานเลย มันก็ไม่ใช่เราอ่ะ
มันไม่ใช่ปูเนาะ
ใช่ หยุดทำงานแล้วก็แบบช็อปอย่างเงี้ยหรอ ทำอะไรอ่ะเบื่อตายก็เออทำงานดีแล้ว
จริงๆพอพอทำงานทุกวันแบบนี้ค่ะเราเรามีวางแผนไหมคะว่าอีกสักสิบปีแล้วแบบค่อยแบบใช้ชีวิตแบบ
โอ้โห ห้าปีพอมั้ง
เต็มที่แบบอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราปล่อยจริง
จริงๆเราก็มีเวลาเวลาเราได้เจอกันเหมือนอยู่ด้วยกันเป็นเดือน เราก็ไม่ทำอะไรเลยเขาก็ทำงานตอนเย็นปูก็ทำอาหารก็ใช้ชีวิตเป็น คู่แต่งงานปกติทั่วไปมีวางแผนเรื่อง ครอบครัวมีวางแผนนู่นแต่เราทุกทุกอย่างทำเป็น step อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพออันนี้ต้องบินไปบินมามันจะต้องมีวันครอบครัวหรือเวลาครอบครัวไหมว่าต้องเวลานี้เจอกันหรือว่า
มีค่ะก็คือแบบโอ้แบบพวกวันเกิดวาเลนไทน์คริสต์มาสตรุษจีนยังไงต้องเจอกัน
ๆอืม
อยู่ที่ไหนของโลกก็ต้องขึ้นเครื่องไปเจอกันอะไรเงี้ยเราก็จะให้ความสำคัญตรงนั้น
โอ้โห
นี่คือข้อตกลงเลย
ข้อตกลงทั้งคู่เลยแบบว่า
ค่ะ
เขาก็แบบวันเกิดปูก็ต้องมาวันเกิดเขาปูก็ไปตรุษจีนปูก็ไปอยู่กับครอบครัวเขาวาเลนไทน์เขาก็บินไป แอล เอ ก็นี่แหละค่ะ
อืมแล้ว
แปลว่า
ใช่
อย่างชีวิตแม่บ้านล่ะ
ทำค่ะอยู่โอ้ยทำค่ะอยู่
ได้ทำบ้าง
แอล เอ คือทำอาหารนี่จะปลูกสวนผักเอ่มเลี้ยงหมาสี่ตัวจะเลี้ยงไก่เก็บไข่ไก่
โอ้
แป๊บนึงเลี้ยงไก่
อะไรเงี้ย
เลี้ยงไก่ด้วย
เลี้ยงไก่ที่ แอลเอนะ
ใช่มีมีแบบมีข้อไก่แบบเก็บ
อืม
น้องไก่เก็บไข่ไก่สดเพราะไม่อยากกินอะไรที่มีฮอร์โมนอะไร
อ่า
อ่
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
า
ไม่มีสารเร่งอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ก็แบบอินกับการปลูกผักมีสวนกุหลาบอะไรเงี้ยค่ะก็แนวปูนี่แหละ
เออ
ปูแต่หลายคนมองว่าชีวิตเราข้อทีข้อด้านแต่งงานแบบว่าอ่ะหลายคนมองว่าแต่งงานกับเศรษฐีก็ต้องเป็น
คุณนายโอ
มหาราชินีแต่นี่เล่ามาก็คือแบบ
แต่ปูไม่ใช่แนวช็อปอยู่แล้วแล้วปูก็รู้สึกว่าเงินที่เขาหามา
เออ
เขาเหนื่อยมาก งานแต่งเราก็เป็นเป็นเดี๋ยวเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ทำเต็มที่แต่ปูว่าหลังจากนั้นถ้าสังเกตปูจะไม่ค่อยทำงานเมืองนอกหรือ
อ่า เออ
ออกงานปูจะทำงานที่ช่วยเก็บเงินช่วยสร้างเงินช่วยสร้างครอบครัวช่วยสร้างพื้นฐานให้กับเขา
แต่การแต่
เพราะปูเชื่อว่าเขาทำงานเขาเหนื่อยมากอะปูไม่อยากจะเป็นภาระเขา
อืม อืมอืม
แต่
ให้เขา
อืม
การที่เรารื้อรื้อบ้านแบบซ่อมบ้านใหม่มันก็เหมือนเป็นการบอกว่าเอ้ยเราจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่แบบไอ้นี่หรือเปล่า
ดูแล้ว เพราะ ไม่ก็บ้านที่ แอลเอค่ะ
แอลเอ
อืมอืมอืม
บ้านที่แอล เอ ก็เพราะว่าเป็นบ้านที่เราเลือกด้วยกันเป็นก็มันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เรือนหอป่ะ
อ่าอ่า
เรือนหอที่เราเตรียมไว้แล้วแต่มันต้องรื้อใหม่เพราะมันเป็น
อืม อืม
structure เก่า ท่องท่อทุกอย่างทำใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยอืม
แบบแบบนี้แผนมีลูกก็คือต้องขยับไปก่อนไหมครับหรือว่า
อาจจะต้องแป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่ได้อย่างที่บอกปูไม่ได้กลัวเหมือนที่ผ่านมาในชีวิตปู ปูก็แต่งงานในวัยที่สมควรแต่ง
อืม
สามสิบสี่เนาะ มีลูกก็เนี่ยก็ในช่วงเวลาเร็วๆนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ปูอยากช่วยสามีทำทำงานจริงๆ เพราะปูรู้สึกว่าเราเราเป็นคนมีความสามารถแล้วปู ปูรู้สึกว่าครอบครัวเขาก็ ทำงานกันมาหนักมาก เราได้ให้รับเป็นเกียรติเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาเรามีมือมีขามีสมองมีความรู้แล้วก็มีชื่อเสียง
อืม
เราก็ควรจะใช้มันให้ถูก เป็นสะใภ้ที่ทำงาน
โอ้ไว้สตรองเนาะ
แล้วแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่เองเขาแบบไม่อยากแบบอุ้มหลานเลยอะไรเงี้ย
ปูว่าครอบครัวครอบครัวเขาค่อนข้างสมัยใหม่ค่ะ
เออ
เออ
เขาเขามองว่าผู้หญิงสตรองก็คือก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีเลยแต่ปูว่าในยุคนี้เราเรามีในวันที่พร้อม
เออ
อืม
แต่เมื่อกี้ที่ปูพูดคือเหมือนก็มีการวางแผนไว้ว่าเออ
อืม มีค่ะมีค่ะแต่ณเวลานี้อย่างที่เห็นคิว คิวงานปูถึงปลายปีอะค่ะอืม
อืม
แต่แปลกนะเพราะแต่งงานแล้วงานเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
งานงงมาก
ว่า
คือแบบนึง
ทำตัวไม่ถูกเลย
คือคือจริงๆก็แบบพอบินกลับ ยู แอล เอ เอาได้พักแล้วทำสวนชิล แบบที่คนบอกว่าไปไป แอล เอ ปูไม่ค่อยลงรูป ก็อยู่ไทยแบบเหนื่อยมากค่ะอยู่นู่นก็คือแบบไม่อยากทำอะไรแล้วไม่อยากแต่งหน้า
อืม
อ๋อ
เก็บของทำอาหารกระต๊อบอะไรเงี้ยเลี้ยงหมา แต่ทำไปทำมาไหว้ไปไหว้มางานเยอะมากงงมาก
ไป
จริง
ไปมูไปมูมาถูกที่ใช่ไหม
นี่คือ
ๆจร
บ้านพี่เอิอ่ะ
งมูสุดพลังใช่ป่ะบ้านพี่เอกก็ปังถูก
เออ ไปได้มาไปขอยังไงไปได้มาเยอะแค่ไหน
ของานเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปรำนี่ก็สังเกตช่วงหลังปูรำบ่อยมาก
อืมอืมอืม
ก็ต้องไปแก้บน
อ๋อเหรอ
ช่วงนี้ ใช่ช่วงนี้
ที่ลำลำคือแก้บน
มีใช่ม
ขอีได้ขอได้
ใช่ขอได้แต่พระพรหมคือรำถวายทุกปีอยู่แล้วเพราะแม่ปูอะขอปูที่พระพรหม
อ่า
อื ม
ใช่แม่ปูขอเขามีลูกไม่ได้แล้วขอปูตอนนั้นเขามียากก็ได้